กดแล้ว เดี๋ยวค่อยตัดกันเลยว่าอย่างดอก สวัสดีครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ เอากระพี้เขาควายนะครับ มาเทสปืนศูนย์นะครับ ยังไม่ได้ปิดตูดนะครับ ยังไม่ได้ปิดตูดสแตนเลส เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมาเทสนะครับ อันนี้เป็นชัก 70 นะครับ ปีก 55 ปืนศูนย์นะครับ ชัก 70 ปีก 55 เนาะ ก็ ไกตัวนี้เป็นไก 3 ชิ้นนะครับ ไม่ใช่ไกระฆัง ถ้าเป็นไกระฆังมันจะปล่อยลูกลงแบบนี้ไม่ล็อกนะ แต่ว่าตัวนี้มันปล่อยลูกไหลลงแล้วก็ล็อกเลยนะครับ ล็อกแล้ว ล็อกแล้วนะครับ ตากล้องก็มือสั่นนะครับ สั่นว่ะ
สั่นเอง
safe นะครับ อันนี้ก็คือปลด safe โอเค ก่อนขึ้นยาง safe ทุกครั้งนะครับ มา ขวดน้ำนะครับ ระยะประมาณสัก 10 เมตรนะครับ ระยะทำการของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ หมอลำบ้านไหนวะ
ไม่รู้ เขาเว้ย เขาขึ้นเขียว
สายมันออกไปสองสีนะครับ สีเขียวกับสีส้มเมื่อกี้ออกไปหมดเลย สองสีก็ 20 เมตร แต่ว่าโยนไปก็ 10 กว่าเมตรครับ ไม่ต่ำกว่า 10 เมตรเนาะ อันนี้เป็นทรงเอกลักษณ์ของช่างนะครับ ท้ายแบบนี้นะครับ กระพี้เขาควาย ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ